เอาอี
พี่เป็นไรปะครับ ผมขอโทษครับพี่ เป็นไรมากไหมครับ
ขับรถไฟอะไรมึงวะไม่มีตามองไงพ่อแม่สั่งสอนเปล่าอยากมีเรื่องฮะ
พี่ก็ใจเย็นๆก่อนดิ ผมก็ขอโทษพี่แล้วไง พี่มีปัญหาอะไรกับผมมะเนี่ย
ก็ช่วงเนี้ยผมมันบางอาจจะเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลยต้องใส่แต่หมวกกันน็อกเส้นผมมันคงไม่โดนแดดมันเลยไม่ค่อยโต
งั้นพี่ลองใช้นี่ครับ
มีปัญหากับผมลอง แคริว Rebirth เซรั่ม and แชมพู ด้วยมะขามป้อมออร์แกนิกโสมขาว ต้นอ่อนถั่วลันเตา สารสกัดจากแพลงก์ตอน ที่จะช่วยให้ผมคุณหนาขึ้น ยาวขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ลดการขาดหลุดร่วง รู้สึกดีขึ้นตั้งแต่ใช้ครั้งแรก คืนชีวิตให้ผมสวย แคบิว Rebirth เซรั่ม and แชมพู